ภาคที่สองครับสตางค์ทองสมานชัยนำตัวครับ
สวัสดีครับสตางค์ทองชอห้าพยัคฆ์ครับ
วันนี้เจอกับสมานชัยอีกครั้งนะล่าสุดเราเจอร้อยร้อยยี่ห้าร้อยยี่หก
ร้อยยี่สิบห้า
วันนี้ร้อยยี่หกนะว่าเช้าเกินไปเท่าไหร่
ก็จุดแปดครับ
ผ่านฉลุยซ้อมอยู่จอห้าพยัคฆ์มาเดิม
ใช่ครับ
ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาสองอาทิตย์กว่าครับ
เราก็ประเภทไงฝีมือหรือมวยเข่า
ก็ได้หมด
ได้หมดนะเราได้ลอยนะวันนี้นะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบกว่าครับ ก็เจ็ดสิบแปดแล้วครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ตอนนี้
เจ็ดสิบแปดสิบครับ
เจ็ดสิบแปดสิบสามไฟต์หลังไปไงผลงานเรา
ก็ชนะสามไฟต์ครับ
ชนะสามไฟต์ล่าสุด
ฉลามดำ
ที่
ที่นี่
ที่นี่ในวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ยี่ห้าครับ
ก็ถือว่าเวทนี้โอเคต้องคุมไหมเนี่ยเนี่ยร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกเนี่ย
ครับ
กิโลได้คุมมา
ก็สองโลครับสามโล
ก็ไม่เยอะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ไม่เยอะ ศรีสะเกษครับ
เอาละฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกครับ
ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับเย็นนี้
โอเคขอโชคดีน้องชายผมอ่า
สมานชัย ส.สมหมายครับ
อ่ะสมานชัยสอนสมัยวันนี้เจอกับไปสตังทอง
ครับ
รอบที่อะไรเนี่ย
รอบที่สอง
รอบที่สองล่าสุดเราชกที่อ้อมน้อยไหม
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
วันนี้ก็ร้อยยี่สิบหกเมื่อกี้มาเกินเท่าไหร่
จุดสองครับ
จุดสองคู่ต่อสู้มาเกินเท่าไหร่ คู่ต่อสู้เกินจุดหกเราซ้อมอยู่กับน้ำหมายนะ
ครับ
กี่วันซ้อมมารอบนี้
ก็เกือบเดือนครับ
นักมวย ที วี เอ็ม นี่อยู่นี่หมดแล้วนะ
ครับ
เราเป็นมวยไงสไตล์
ฝีมือครับ
ฝีมือสตังทองไง
แสดงทองมวยเข่าครับ
เราเสียเปรียบความสูงเขาหน่อยไหม
เสียเปรียบ
อ่าเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
ห้าสิบเก้าหกสิบ ปีนี้ยี่สิบห้า
ชกมวยมารวมเท่าไหร่เนี่ย
ก็ร้อยกว่า
ร้อยกว่านะสามไฟต์หลังของเราเป็นไงบ้าง
ชนะสตางค์ทองแล้วก็แพ้ฉลามขาวแล้วก็แพ้แก่นแก้ว
ก็คือล่าสุดชนะคนนี้มานะ
ล่าสุดแพ้แก่นแก้ว
เอาแพ้เกณฑ์แก้ววันนี้ร้อยยี่สิบหกนี่ถือว่าใหญ่ไหมหรือว่ามันพอดีหรือว่ามัน ยังไงตึง
ได้อยู่
ได้อยู่นะคุมกิโลเนี่ย
ครับ ก็ประมาณเกือบเกือบสามโล
ก็ไม่เยอะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สะดุ้งครับ
อ่ะฝากแฟนคลับสตูหน่อย
ฝากพี่น้องชาวสตูลช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีนะบ่าวเอา